คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 78 ปี ถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ที่วัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ 78 ปี เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวาร่วมพิธี พร้อมเจิมป้าย เปิดอาคาร มีประสงค์จิตติพลังศรี เนื่องในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ สนิทชวนะปัญโย มีนามเดิมว่าสนิทนามสกุลวงศา เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2485 ณ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 6 ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา อุปสมบทเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปี 2506 ณ วัดเกาะแก้วเวฬุวัน อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพระอดุลสารมุนีวัดท่าเกวียน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระอุปัชฌาย์ ปี 2519 สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ณ สำนักเรียนวัดไตรมิตรวิทยาราม และในวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2557 ได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรในราชทินานามที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานคณะกรรมการฝ่ายปกครองของมหาเถรสมาคม